สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองครับผม ร้านพีซีแทรกเตอร์ครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อัปเดตยามเย็นนะครับ ก็มีหลายรุ่นหลายรายการนะครับ มาจัดโปรโมชั่นหลายคันอยู่ ราคาก็ต่อรองกันได้หลายคันหลายรุ่นนะครับ MU 49 มีนะครับผม MU 49 MU 57 คูโบต้า 40 แรงนะครับ หลายรุ่นหลายคันนะครับผม ยันมาก็มีครับ 351 นะครับ ยันมาเป็นตัวใหม่ครับ คูโบต้า 50 34 ก็มีนะครับผม 36 ก็มี อิซากิ 40 42 นะครับ หลายคันหลายรุ่นนะครับผม ยันมาก็เพิ่งเข้านะครับ สี่คัน ห้าคัน 72 แรง 39 แรง 51 แรงเข้ามาใหม่หลายคันนะครับ ตัวนี้เป็น MU นะครับผม 49 57 ครับ หลายคัน รถมีประมาณ 40 คันนะครับผม อุปกรณ์การเกษตร รถไถมือสอง อุปกรณ์การเกษตร สินค้า ขายสดนะครับผม แล้วก็ผ่อนกะพี่น้องผ่อนกะผ่อนผ่าน ธ.ก.ส. หรือบ่ ถ้าเป็นไฟแนนซ์นอกกะพี่น้องติดต่อมาเลยเด้อครับผม รถตักก็มีครับผม ด้านหลัง หลายคันครับ ประมาณนี้ครับผม สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับ เบอร์โทร 0816004753 0957298999 อำเภอเบญจลักษ์ครับผม จังหวัดศรีสะเกษ มาบ่ฮอด จอดบ่ถึงโทรมานะครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ครับผม บ่เจ็บบ่จน จากใจพีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ